สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC EP นี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็มานำเสนอเลขดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ สำหรับสูตรนี้ดับผ่านมาแล้ว 23 งวดติดๆ ยังไม่หลุดนะครับผม ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 9 2567 ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม 6 นะครับ แต้ม 6 นะครับผม แต้ม 6 ก็จะมี 06 15 24 33 42 56 60 79 88 97 นะครับ ชนเด่นใครก็ให้คงเด่นเอาไว้นะครับ อย่าเชื่อเลขดัง อย่าฟังเลขดับ ไม่สนับสนุนให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ลงไว้ให้เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ชนเด่นใครก็ให้คงเด่นเอาไว้นะครับ อย่าเชื่อเลขดัง อย่าฟังเลขดับ สำหรับ EP นี้ เดี๋ยวมีแถมอีกสูตรหนึ่งครับผม มีแถมอีกสูตรหนึ่ง นี่นะครับผม ก็จะเป็นเลขดับร้อย 10 หน่วยบน ดับผ่านมาแล้ว 14 งวดติดๆ นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 9 2567 ให้ดับไว้อยู่ที่ 0 นะครับ 0 นะครับผม ก็น่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับ เพราะว่า 0 ก็มาบน 3-4 งวดแล้วนะครับ งวดนี้ไม่น่าจะมานะครับผม ไม่น่าจะมา มั่นใจว่า 0 ไม่น่าจะมาบนนะครับ ถ้ามาก็อาจจะเป็นล่างนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิป ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม